นี่ไปไหนดีครับลูกพี่
นี้ล่องใต้ประจวบอีกแล้วครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้อง เอา รถเก๋งไปเมื่อไหร่พี่น้องไปตลอด ถ้าไม่เอารถเก๋งไปพี่น้องก็ไปไม่ได้นะคร
โอ้โห ของเต็มรถเลัยนะครับ
บ
อันนี้ไปตรวจงานใช่ไหม
ใช่แล้ว ต้องกินหนมครกนะคะ แล้วก็กินเลือดหมู แล้วขึ้นรถแล้วก็นอน
สั่งไปกี่บาท
20
เยอะไปเปล่า
ไม่เยอะพอดีกิน
เอาจ่ายตังค์จ่ายตังค์
ขอบคุณจ้า เลือดหมูตอนเช้านะน้อง น้องมีปัญหาอะไรกับพี่ พี่กินทุกอย่างที่ขวางหน้า
อุ้ย โอ้ยน่ากินอยู่ หวานเจี๊ยบ วันนี้ก็เป็นเวลา 5:30 นะเราอยู่จังหวัด ประจวบอำเภอบางสะพานนะครับผมก็ใช้ระยะเวลาห่างจากกรุงเทพประมาณขับรถมาประมาณ 4 ชั่วโมงถึง 5 ชั่วโมงนะครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเลิกงานแล้ว เย้ ต้องเย้ เราจะไปกินร้านอาหารชื่อร้านอะไรนะเธอ
ครัวชะเอม
ครัวชะเอมเห็นเขาว่าอร่อยดีเดี๋ยวจะไปดูกันว่า จะอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับผม
กินเราไม่ได้ที่เป็นป้า
ก็
ไม่รู้หน้าแม่
มี
ตามสั่งเจ๊อ้วนก็ได้เจ๊อ้วนเอากระลามันก็อร่อย
สิ่งที่ ไม่คาดคิดนะครับก็
มึงไปส่งปลาร้านตามสั่ง
ร้านครัวชะเอมนะครับ เกิดปิดวันนี้นะครับ
เนี่ยพวกร้านครัวกันเองจะอร่อยป่ะพวกก็เดี๋ยว
วันนี้อร่อยไหม
ลองไหมล่ะ
ลองดูดิปะ
เออไปลองไป
เออก็ไปเสี่ยงดวงเอา
เรามาร้านนี้ดีกว่าไปร้านครัวกันเองนะ
เขามาดูเขามาเดินสายไฟ
ดีไปเลย
มีกระเพาะหมูผัดเกี๊ยมฉ่ายด้วยนะตอง
กินได้ไหมครับ
ฮะ
อุ้ยกินได้ไหมครับ
ลองดู
ยังไม่ได้ชิมเลย
ลองดูถ้าอร่อยก็โอเคนะ
ฮะ
เรากินร้านแรกนะเราก็ไม่รู้ว่า
เนี่ย
จะกินได้ไหม
เขามาเดินสาย
ก็มาลองดูนะลองดูห้องก็เลยครั้งแรกของทุกคน แล้วก็ของพวกเราด้วย
เขามาเดินสายรถไฟ
นะว่าจะอร่อยไหมเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟัง เป็นไงบ้างแม่อร่อยไหม
อร่อย
แล้วถ้าเทียบความสมราคาถือว่าได้ไหม
ก็ได้อยู่
ก็ไม่ได้แพงไปก็ไม่ได้ถูก
เออ
นะ
ได้
อะไรครับพี่
อร่อยไหม
อร่อย
แล้วก็สมราคาไหม
สมราคานะ อร่อยเลยอ่ะถูกปากชอบ
แล้วก็ ไม่ถูกแล้วก็ไม่แพง
ราคากลางๆที่ลดแต่ถ้าคุณภาพแบบนี้ก็คือแหลมเลย
โอเค ส่วนผมก็โอเค ไม่ได้แพงไป แล้วก็ไม่ได้เรียกว่าถูกอ่ะเอาง่ายๆก็คือสมราคาน่ะ แล้วก็แต่คือทำมาค่อนข้างจานเล็ก ไม่ได้ใหญ่มากทำจานเล็กก็สมราคาแหละ
200 232
จานละ100 120อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะแจกแจงราคาให้ มากินได้มาตามได้มาตามได้ ก็ดีกว่ากินอาหารเซเว่นอ่ะ
ทอดกระเทียม หนึ่ง แล้วก็ ปลาหมึก
สนุกไหม
สนุกจ้า
มาอีกไหม
มาอีก
มาบ่อยๆไหม
บ่อย
ไอ้เยอะไอ้เยอะ
เอาทุกเม็ด
Bruh.